สวัสดีครับอยู่ผมช่างเอส Smile IT Service นะครับวันนี้เราจะมาสรุปตัวงานเปลี่ยนจอในนะครับอันนี้เป็น macbook Air นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับอันนี้ลูกค้ามาในการตัวหน้าจอแตกนะครับอันนี้ช่างเอก็ได้ทำการเปลี่ยนจอในเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นจอในเดิมของลูกค้านะครับ ก็แตกมานะครับ สาเหตุที่จอแตกนะครับลูกค้าแจ้งมาว่ามีอุปกรณ์อะไรนะครับเข้าไปค้างอยู่ด้านในแล้วแล้วก็พับจอลงมานะครับ พับจอลงมาพับนะครับแล้วก็ทำให้จอมันแตก ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยนจอในนะครับ
Can help me with my laptop. So I've got a
สำหรับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นการ แกะตัว จอในออกนะครับก็เป็นจอบริเวณด้านนอกนะครับออกมา
It says preparing
ก็คือเราต้องแกะอุปกรณ์ด้านในออกก่อนแกะฝาหลังแกะนู่นนั่นนี่ให้หมดก่อนนะครับเช่นตัว
because
โลโก้ตรงนี้เราก็ต้องแกะออกนะครับแล้วก็ตัวขอบยางออกให้หมดแล้วก็ค่อยๆแซะนะครับจะใช้ช่างจะใช้เป็นตัวฟิล์มของจอตัวนี้แหละครับ ของฟิล์มที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วที่ว่า อา อาจจะเป็นเครื่องที่โดนน้ำมานะครับอันนี้ ก็ตัดมาเพื่อที่จะแซะตัวขอบหน้าจอออกนะครับ
U K to
พอแซะออกเสร็จปุ๊บแล้วก็เรา ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับเก็บกาวเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใส่จอใหม่เข้าไปก็ test test ก่อนครั้งหนึ่งนะครับว่าจอใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าจอใช้งานได้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับงานเปลี่ยนจอในนะครับ macbook Air นะครับ โมเดล เอ สองสามสามเจ็ด นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ว่ามี macbook นะครับ อ่า มี macbook นะครับที่ว่าหน้าจอแตกก็สามารถเอามาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า Line ได้เลยสำหรับวันนี้ช่างขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ